สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเงินดิจิทัลนะฮะซึ่งปรากฏว่าเพื่อไทยไม่ตรงปก นะครับสุดท้ายตอนนี้โดนถล่มเละนะครับถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะออกมาชี้แจงอย่างไร เสียงที่ควรจะรับการรับฟังก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จ
พี่น้องครับ วันนี้ชวนพี่น้องมารู้ทันคุณเศรษฐา ต่อกรณีการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท วันนี้ชัดเจนนะครับเขาจะแจก ห้าสิบ ล้านคนนะฮะคนละ หนึ่งหมื่น บาท วงเงิน ห้าแสนล้านบาท โดยใช้พรบหรือพระราชบัญญัติ เงินกู้ครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่า พรรคเพื่อไทยนี่ชอบตัวเลข ห้าแสนล้านจริงๆ ตอนจำนำข้าวก็เสียหายไป ห้าแสนกว่าล้าน อันนี้ก็ ห้าแสนล้านบาท เรามาดูรายละเอียดเพื่อรู้ทันนะฮะ เขาบอกว่าเขาจะออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท สิ่งที่ต้องถามคือเขาเคยชี้แจงกับกกต.ว่าเขาจะไม่กู้ เขาเคยบอกกับประชาชนว่าเขาจะไม่กู้ เขาจะเกลี่ยงบประมาณ เขาจะเอางบประมาณที่ไม่จำเป็นออก เอาเงินงบประมาณมาใช้ แต่สุดท้ายก็ต้องกู้ เท่ากับว่าเขากำลังโกหกทั้งกกต.และโกหกพี่น้องประชาชน แบบนี้ เข้าข่ายผิดพรบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งหรือไม่ ประเด็นถัดมาที่เขาบอกว่า เขาจะกู้เงินเมื่อมีการนำเงินไปใช้คือเงินดิจิตอล และ นำมาขึ้นเป็นเงินสด ก็คือเท่ากับว่าในระหว่างหกเดือน ที่มีเงินดิจิตอลที่เขาผลิตขึ้นมาเอาไปใช้เนี่ยเขายังไม่กู้ รอเมื่อขึ้นเงินสดเมื่อไหร่เขาถึงกู้ตอนนั้น เท่ากับหกเดือนที่มีเงินเหล่านี้อยู่ในระบบมันไม่ใช่เงินจริงพี่น้อง มันเป็นเงินที่เขาเสกขึ้นมา เป็นเงินที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ มันก็ไม่แตกต่างจากเงินที่เรียกบาททิพย์เงินทิพย์ ถ้าเป็นโบราณก็คือเหมือนกับเอาเปลือกหอยให้พี่น้องไปใช้ก่อน และเราหกเดือนเข้ามาแลกเป็นเงิน และอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันจะเป็นเงินสองระบบ ในตลาดของประเทศไทยหรือไม่ตลาดการเงิน มันจะมีผลต่อความเชื่อมั่นต่อค่าเงินบาทหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดให้พี่น้องเห็นภาพนะครับว่าที่มันไม่ให้เป็นเงินจริงเพราะมันมีข้อจำกัด ข้อจำกัดของมันก็คือกว่าจะเป็นเงินสดจริงๆต้องรอหกเดือน ที่สำคัญที่สุดคือเงินดิจิตอลตัวนี้เนี่ยมันเอาไปใช้ได้แค่ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มค่าอุปโภคค่าบริโภค แต่สิ่งที่เป็นวิถีชาวบ้าน วิถีของประชาชนใช้ไม่ได้นะเช่น ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์จ่ายไม่ได้ ค่าแก๊สหุงต้มค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจ่ายไม่ได้ ค่าเล่าเรียนลูกค่าเทอมจ่ายไม่ได้ การใช้หนี้ไม่ได้ ซื้อแอลกอฮอล์ไม่ได้ ซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือวิถีของประชาชนและถามว่าและแบบนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเงินสำหรับประชาชนหรือสำหรับชาวบ้านจริงๆเหรอ ผมถึงบอกเลยว่ามันคือเงินลม เงินที่อยู่ล่องลอยในอากาศ และจึงไม่แปลกฮะ การที่มีข้อจำกัดเหล่านี้สุดท้ายโต๊ะรับแลกเงินเถื่อนก็จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านต่างๆในอัตราส่วนความรู้ของพี่น้อง พี่น้องรู้มาอาจจะได้ แปดพัน รู้น้อยๆอาจจะได้ เจ็ดพัน หกพัน ห้าพัน บาทเกิดขึ้นแน่นอนฮะเพราะมันมีข้อจำกัดในการใช้เงิน และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาบอกว่าเขาจะใช้ผ่านแอปเป๋าตัง พี่น้องอย่าหลงนะครับ แอปเป๋าตังแต่อันนี้ไม่ใช่เงินสดนะเพราะเขาใช้พ่วงกับบล็อกเชนมันก็คือเงินดิจิตอลซึ่งไม่แตกต่างจากโบราณก็คือเอาเปลือกหอยมาใช้ ให้ไปใช้ไปก่อน แล้วค่อยมาแลกเป็นเงินสด และที่บอกบอกว่า พี่น้องรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดแผงลอย สามารถเข้าร่วมโครงการได้หมด แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับรายย่อยเหล่านี้เนี่ยมีปริมาณมหาศาลเข้าร่วมโครงการได้ก็จริง ขายได้แต่ขึ้นเป็นเงินไม่ได้ นี่คือปัญหาพี่น้องขายได้ แต่เอาไปขึ้นเป็นเงินไม่ได้เพราะพี่น้องส่วนใหญ่เหล่านี้ไม่ได้อยู่ในระบบฐานภาษี และที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องรายย่อยเหล่านี้ สายป่านไม่ยาว ไม่สามารถที่จะรอหกเดือนที่จะไปขึ้นเงินได้นี่จึงเป็นปัญหาสุดท้ายผลประโยชน์เหล่านี้จะไหลไปอยู่ที่นายทุน ขนาดใหญ่ พี่น้องพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยไม่ได้ประโยชน์ใดๆเพราะขายได้แต่ขึ้นเป็นเงินไม่ได้ พี่น้องที่รักทุกท่านครับหัวใจสำคัญคือขณะนี้โครงการนี้เขาอ้างว่าจะออกเป็นพรบเงินกู้ห้าแสนล้านบาทจะต้องรอกฤษฎีกาตีความและจะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งวุฒิสภา คำถามถามว่ามันจะผ่านได้หรือ ในเมื่อการจะออกเป็นพรบเงินกู้นั้นจะต้องเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วน หรือท่านคิดว่าสงครามยูเครน คือปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องเร่งออกเป็นพรบเงินกู้นี่คือปัญหาครับพี่น้องครับ ผมที่อยากจะบอกว่า คุณเศรษฐาเคยพูดว่า อย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการนี้ วันนี้ท่านไม่ต้องมาพูด โครงการนี้มันจะไปไม่รอดเพราะตัวมันเอง เพราะท่านเคยสัญญาว่าจะไม่กู้แต่ท่านมากู้ การที่ท่านกู้เนี่ยคือท่านกำลังหลอกทั้งกกตและหลอกทั้งประชาชน และท้ายที่สุดจริงๆ ถ้ามันกู้ได้ขึ้นมาห้าแสนล้านบาทไม่ต้องไปทำบล็อกเชนไม่ต้องไปทำแอปให้มันวุ่นวายแจกเป็นเงินสดไปเลย ทำไมไม่แจกเป็นเงินสด ท่านมีนัยยะแฝงเร้นหรือไม่ และผมเชื่อว่าไอ้อีกหนึ่งแสนล้านน่ะที่ใช้งบประมาณเนี่ยมันกำลังแฝงด้วยซูเปอร์แอปของท่านที่แฝงอยู่ตัวเลขแสนล้านนั้นหรือไม่แต่ท่านไม่พูด ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ทัน คุณเศรษฐาต่อเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทครับ
กล่าวหาไว้เลยว่า นายกเศรษฐาไม่มีความจริงใจที่จะแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าจริงใจไม่ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติครับ วันนี้ คณะรัฐมนตรี ของรัฐบาลเศรษฐาประชุมกันได้ แล้วออกเป็นพระราชกำหนด กู้เงินหกแสนล้านบาท เอาไปลงในโครงการแจกเงินดิจิทัล พอเปิดสมัยประชุมค่อยเอาพระราชกำหนดนี้ไปเข้าสู่การประชุมรัฐสภาให้รัฐสภาพิจารณา นี่ครับ นี่คือสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าจริงจังในการที่จะแจกเงิน ไม่ใช่โยนเผือกร้อน โยนความสุ่มเสี่ยงในการผิดกฎหมายให้กับสมาชิกรัฐสภาทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคน แบบนั้น เป็นการหาทางลง เป็นการหาทางโยนบาปว่าถ้ากู้เงินไม่ได้ ก็ไม่มีเงินแจกประชาชนความผิดไม่ใช่อยู่ที่รัฐบาลเศรษฐาโยนความผิดในการแจกเงินให้กับประชาชนไม่ได้ไปให้สมาชิกรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสสและสว ถ้าเป็นคนที่อยากรับผิดชอบจริงกล้าหาญจริงต้องออกเป็นพระราชกำหนดครับเพราะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและคณะ รัฐมนตรีของท่านออกเลยครับออกเป็นพระราชกำหนดกู้เงินมาแจกให้กับประชาชนและท่านก็ไปสู้ถ้าผิดท่านก็รับผิดชอบโดยการลาออกแต่มันเป็นการแสดงความจริงใจว่าท่านตั้งใจที่จะทำนโยบายนี้ให้สำเร็จจริงๆไม่เกรงกลัว ใดๆทั้งสิ้นไม่กลัวใครทั้งสิ้นไม่กลัวผิดกฎหมายด้วย ไม่มีใครคัดค้านเรื่องนี้ครับแต่วิธีการของท่านคือการจงใจไม่รับผิดชอบโยนบาปให้
ซึ่งถ้ามีการยุบพรรคเพื่อไทยไอ้เงินดิจิตอล ห้าแสนล้านที่ต้องกู้มาแจกประชาชนหมื่นหนึ่งนั้นมันก็ไม่เกิดแล้วมันก็เป็นหมันทันทีครับดุลทางการเมืองมันเปลี่ยนขั้วทันทีอย่างชัดเจนฉะนั้นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ ก็จะเห็นแล้วครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองอย่างไรแล้วจะเป็นลมอาคเนย์ที่ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่อย่างไรต้องติดตามครับผมว่าไม่ต้องวิพากษ์หรอกครับผมมั่นใจว่าเงิน หนึ่งหมื่นเอามาให้เราแล้วเราต้องเป็นหนี้ห้าแสนล้านอย่าเอาเลยครับเราเอาเงินประเทศไปพัฒนาในสิ่งอื่น
หมื่นเนาะแม่ก็อยากได้แต่ว่าเป็นเงินมาจากไสแต่คันไปกู้ธนาคารมาแม่ก็บ่อยากได้บ่อยากให้ไปกู้คันแม่ได้เงินหมื่นนี้ก็ได้เป็นเงินสดมาหกหมื่นแล้วบ้านนี้หกคนน่ะแม่ก็อีได้เงินหกหมื่นนี้มาไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ได้แต่ว่าไปกู้นั่นแท้แม่แม่บ่เอา
ไงล่ะ คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ ขอเปลี่ยนใหม่นะคะ คนไทยมีหนี้ให้ใช้ จนลูกจนหลานไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ ถูกต้องค่ะ ไหนบอกไม่กู้อะคะ เออ ไอสิบล้านเสียงที่เลือกเข้ามา ดีใจด้วยนะ ตอนเนี้ยเป็นหนี้กันทั่วไทยเลย คนเลือกคนไม่เลือกก็เป็นหนี้ยันลูกยันหลาน ชิบหายแน่ๆค่ะคราวนี้ เออ พวกมึงรู้สึกว่าพวกมึงถูกหลอกกันบ้างไหมอะ ควรรู้สึกแล้วนะคะ ควรรู้ตัวแล้วนะคะ กูพูดจนปากจะฉีกถึงหูแล้วเนี่ยค่ะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา
แจกไม่ได้หรอกมึงจะเอาเงินไหนแจกความจริงมันต้องการกู้เงินในพรบงบหกเจ็ดถึง เก้าแสนเก้าหมื่น ล้านเพราะฉะนั้นถ้าเอาดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามาต้องกู้อีก ห้าแสนหกหมื่น ล้านแล้วตกลงจะกู้อันไหนก่อนระหว่างกู้งบประมาณหกเจ็ดกับกู้ดิจิตอลวอลเล็ตสุดท้ายมันทำไม่ได้ซึ่งเอาง่ายๆเนี่ยตอนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหาเสียงเนี่ยคืออยากได้คะแนนประชาชน ก็เลยบอกว่าจะให้ดิจิตอลวอลเล็ตห้าสิบหกล้านคน ก็ได้คะแนนจากประชาชนมาสิบกว่าล้านเสียงแต่ลืมไปว่าไอ้คนที่พูดไปเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในสภา มันไม่รู้อะไรรับรายจ่ายประเทศเป็นยังไง มันรู้แต่อย่างเดียวคือขายบ้านแล้วกำไรเท่าไหร่จ่ายภาษีเท่าไหร่ มันก็เลยไม่รู้เรื่องพอไม่รู้เรื่อง มันก็ออกนโยบายไปทำให้ประชาชนเข้าใจผิดแล้วก็เลือกพรรคเยอะขึ้น เขาเรียกว่าโกหกประชาชนสักๆว่าออกนโยบายจะแจกเงินแต่หาเงินไม่ได้ ตอนนี้ดิจิตอลวอลเล็ตไม่ต้องบอกหรอกว่าเลื่อนไปหกเจ็ดกันยาสงสัยต้องเลื่อนไปจนถึงรุ่นเหลนของนายกทักษิณเป็นนายกอ่ะถึงจะทำได้
คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฮะเริ่มต้นจากหมอวรงค์ฮะเดชกิจวิกรมก็บอกว่าจะไปยื่นเรื่องนะฮะต่อทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเพื่อระงับโครงการ นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับบอกว่าจะระงับโครงการนี้พร้อมชวนให้ประชาชนลงชื่อคัดค้านนะฮะ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความว่าเราพร้อมจะยื่นคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อระงับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต นะครับซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาก็ยื่นไปแล้วยกหนึ่งนะฮะพี่ศรีสุวรรณจรรยาก็จะยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเช่นกันนะฮะ แล้วก็จะไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ ว่ามีการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่ศูนย์หรือไม่และขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังหรือไม่ ส่วนสวคำนูนสิทธิสิทธิสมานนะครับแล้วก็บอกว่าตอบเรื่องเงินดิจิตอลนั้นขัดกฎหมายหรือไม่ นะครับสวคำนูนก็บอกว่าการตราพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านนะครับมาแจกคนละหมื่นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นผมเห็นว่าไม่ขัด รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่ศูนย์หากพระราชบัญญัตินั้นเป็นไปตามเงื่อนไขพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา ห้าสิบสามปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับประเด็นคือ ตรากฎหมายพิเศษเพื่อกู้เงินตามมาตรา ห้าสิบสาม ของกฎหมายดังกล่าวไม่ใช่ทำได้ทุกกรณีแต่มีเงื่อนไขกำกับไว้ให้ทำเฉพาะกรณีเท่านั้น เฉพาะกรณีที่จำเป็นนะฮะเร่งด่วนอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศหรืออาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะฮะได้ทัน ขอแตกออกเป็นสี่ประการคือเรื่องเร่งด่วนต่อเนื่องแก้วิกฤตปัญหาเศรษฐกิจของประเทศตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทันนะครับต้องบอกได้ว่านะครับแทบจะไม่เข้าซักประการ นะครับนั่นคือสิ่งที่สวคำนวณศรีสมานได้บอกไว้นะครับบอกว่าทั้งหมดเป็นความเห็นเบื้องต้นโดยสุจริต ของคนคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการนิติบัญญัติมาหลายปีผ่านกระบวนการถกเถียงประเด็นการออกกฎหมายพิเศษเพื่อกู้นอกงบประมาณมาพอสมควร ทั้งช่วงปี ห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบหก และเคยเป็นกรรมาธิการพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในฐานะผู้แทนคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านกฎหมายโดยเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนความเห็นมาตรา ห้าสิบสาม ไว้นะนั่นก็เป็นสว คำนูณฮะ สิทธิสมานนะครับแต่ที่เด็ดที่สุดคือสวสมชายแสวงการสวสมชายแสวงการมองอย่างนี้ฮะบอกว่า เงินดิจิตอลเนี่ย ทำไม่ได้หวังยืมมือสภายืมมือศาลเพื่อคว่ำพรบเงินกู้ สมชายแสวงการมองนโยบายแจกเงินดิจิทัลทำไม่ได้ชี้รัฐบาลหวังยืมสภาศาลคว่ำพรบเงินกู้สมชายแสวงการได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่าเอกสารประกอบพรรคเพื่อไทยชี้แจงกกต.ว่าที่มาของเงินที่จะใช้ดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋า เงินดิจิทัล ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทโดยการให้บริการงานงบประมาณปกติและการบริการระบบภาษีได้แก่นะครับ งบประมาณรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ล้านบาทภาษีที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนล้านบาทนะครับการบริหารจัดการเงินกู้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท การจัดงบประมาณสวัสดิการซ้ำซ้อน เก้าหมื่น ล้านบาทสรุปว่าที่มาของเงินไม่ใช่ การดำเนินการตามข้อสี่ข้างต้น แต่ชัดเจนว่าเป็นการกู้มาแจกเป็นการออกพรบเงินกู้นะครับหก แสนล้านนะครับดังกล่าวซึ่งไม่ตรงกับรายงานที่เคยให้ไว้เป็นหลักฐานต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดังนั้นเป็นเรื่องที่กกต.ต้องตรวจสอบอีกครั้งให้ชัดเจนว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายใดบ้าง ที่ผ่านมาของเงินไม่เป็นไปตามที่แจ้งต่อกกต.หรือเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้หรือไม่นะครับการเลือกวิธีตรากฎหมายพิเศษเพื่อกู้เงินมาตรา ห้าสิบสาม ของกฎหมายวินัยการเงินการคลังเพื่อเลี่ยง ไม่ให้ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ นั้นอาจทำได้ แต่ก็หาใช่ว่ากฎหมายมาตรา ห้าสิบสาม นี้ จะอนุญาตให้ทำได้ทุกกรณีนะครับเพราะมีเงื่อนไขไว้ชัดเจนให้ทำเฉพาะสี่เงื่อนไขคือ หนึ่ง เร่งด่วนต่อเนื่อง แก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้สรุปว่าไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลยทั้งเรื่องของความเร่งด่วนความต่อเนื่องเพราะจ่ายเงินออกครั้งเดียว ห้าแสนล้านไม่ต่อเนื่อง มีที่ต่อเนื่องคือการใช้หนี้พร้อมดอกเบี้ย หรืออ้างว่า เพื่อแก้วิกฤตของประเทศข้อเท็จจริงก็ไม่ได้มีวิกฤตร้ายแรงเช่นสงครามโรคระบาดโควิด วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับเหมือนอดีตที่ผ่านมา นั่นก็คงเป็นคำตอบนะซึ่งผมเรียนมาตั้งแต่แรกแล้วนะฮะประเด็นที่น่าสนใจคือนะครับสวสมชายบอกว่าตอนนี้จะใช้ศาล ตอนนี้ จะใช้ ในส่วนของสภาไม่ว่าจะเป็นสภาบ้าล่างหรือสภาบนเนี่ยเป็นเครื่องมือในการคว่ำนะฮะพรบเงินกู้ฉบับนี้ถ้าพรบเงินกู้ฉบับนี้รัฐบาลเป็นคนเสนอ แล้วปรากฏว่าคว่ำก็ต้องยุบสภานั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองที่น่าสนใจคือ ถ้ารัฐบาลทำไม่ได้ นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเข้าข่ายองค์ประกอบสัญญาว่าจะให้ ถ้าทำนะ งานนี้ก็จะ ไม่สามารถที่จะดำเนินการทำได้และขัดต่อกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญ ก็บังเอิญผมเคยเรียนเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับว่ามันทำไม่ได้ ทำก็ติดคุก ไม่ทำก็ติดคุกนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ฮะไม่ต่างอะไรจากเรื่องของจำนำข้าว พรรค ไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทย นะฮะรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยและที่จับมือทั้งหลายเป็นรัฐบาลเนี่ยกำลังเข้าสู่ทางตันเดินเกมนี้เมื่อไหร่ นะครับเจ๊งบงทุกพรรคการเมืองนะครับและต้องรับผิดชอบใครไปโหวตให้ผ่านในสภาเนี่ยต้องรับผิดชอบทางกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสสคนใดอยู่พรรคการเมืองใดก็ตามไม่เชื่อคอยดูขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมัน ดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยและรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ต้องประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม